หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย เกษตรพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการบทความเกษตรทางอากาศในช่วงที่ 1เจ้า
เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันคงพีลบทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอ่านมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนที่ชีพชนเกษตรศาสตร์รักตอบยากแค้น
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ตันปิกมาพบกับรายการบทความเกษตรทางอากาศช่วงที่ 1เหมือนเช่นเคยนะเจ้ากู้วันติดตั้งแต่เวลา 12:30 น.เผา 12:55 น.เที่ยงเกินจนถึงบ่ายโมงนะเจ้าทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ AM Stereo ความถี่612 กิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุด 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพตึงยินตึงเสียงที่ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์กันอยู่พร้อมกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่อดีตแล้วก็เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่อู้คุยกันต่อเรื่องราวเกี่ยวกับบทความเกษตรทางอากาศวันนี้โดยเฉพาะในช่วงของวิกฤตปุ๋ยแปลงภาคเกษตรเฮาจะปรับตัวกันจะได้เฮาไปอู้คุยกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนกันดีกว่าสวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์เจ้า
สวัสดีครับคุณแสงเทียนแล้วก็ ผู้ฟังที่ฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ
เจ้าเจ้าผอ.เจ้าปุ๋ยแปลงเกษตรกร
ครับ
ภาคการเกษตรเฮาจะปรับตัวกันจะได้ดีนะเจ้าเชิญเจ้าท่านผอ.เจ้า
ฟังเรื่องปุ๋ยแปลงเนี่ยนะแสงเทียนเมื่อมันแปลงอย่างไรนะผมฟังแล้วผมตกใจนะ เพิ่นบอกว่ามันขึ้นไป 2-3 เท่า
แม่นเจ้า จากกระสอบ 400-500เป็นปันปลายเจ้าเดี๋ยวนี้นะเจ้า
ขึ้นไปสอง
แล้วจากปันปลายมันเดี๋ยวได้ขึ้นไป2,000ปลายแล้วค่ะแมะแมะแล้วเจ้าผอเจ้า
แม่น ทีนี้ แม่นทีนี้มันเป็นไม่ใช่วิกฤตธรรมดานะ เป็นวิกฤตมหาวิกฤตเนาะ
แม่นเจ้า รัสเซียเปิ้นกับยูเครนเปิ้น
<laughs> ทีนี้
เกิดความขัดแย้งกันเนาะและแหล่งที่หั่น
ครับ
รัสเซียเปิ้นบอกว่าเปิ้นจะบ่เอาปุ๋ยเปิ้นน่ะออกขายละอีหล่ะปุ๋ยเคมีนะเปิ้นมีที่นี่เป็นแหล่งผลิตนะเจ้าแหมแหล่งหนึ่งของโลกนะเจ้า
ทีนี้ แม่น ทีนี้เรามามองเรื่องปุ๋ยนี่ก็ แสงเทียนนึกว่าแปลง 2-3 เท่าแล้วนะ 2-3 เท่า ทีนี้พูดถึงเท่าเดียวนึงแย่เนาะ
<laughs> หลายตบเจ้าจ้ะผอเจ้า
เราจะทำอย่างไร มันก็คือหมายถึงต้นทุนนะเนาะ
แม่นเจ้า
ต้นทุนก็คือถ้าเขาปลูกไปแล้วเนี่ย มันบางงามเนี่ย มันบางงามก็คือถ้าเป็นข้าวนี่ก็คือผลผลิตมันก็ อย่างเราได้สมมติพัน เราใส่ปุ๋ยเต็มที่นะเราได้1,200สมมติเนาะ แต่ถ้าเราใส่บ่เต็มที่ ใส่ลดลง 50% เนี่ย ผลผลิตมันอาจจะเหลือสัก700 800เนี่ยสมมติเราเห็นภาพง่ายๆเนาะ
เจ้า
มันก็ลดลงไปไงลด 300-400แต่นี่ก็ ถ้าเราใส่ไปคือต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นเนาะ เมื่อต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเนี่ย ถ้าราคามันเพิ่มขึ้นโดยหมายถึงราคาข้าวหรือว่าผลผลิตเกษตรเนาะ มันก็ยังพอ ลงทุนพอสูสีกันเนาะ ทีนี้ถ้า มันลดลงไป โดยราคา ขายที่เราขายเนี่ย มันราคาเท่าเดิมเนี่ยอย่างสมมติว่าเรา พูดง่ายๆก็คือว่า ได้ 1,200 กิโล5 บาทก็ได้ 6,000 สมมติ ถ้าสมมติว่า ถ้าได้800 กิโล5 บาทก็40หายไปตั้ง 2,000 เนี่ยสมมติว่า ทีนี้มันเป็นเรื่องของ ปุ๋ยเคมีเนี่ยปุ๋ยเคมีนี่ก็คือแหล่งผลิตของเขานี่ก็คือ ที่เรานำเข้ามาเนี่ยคือเรื่องของ แม่ปุ๋ยนี่เป็นได้18 18 18 46 0นี่เนาะสมมติว่า หรือถ้าปุ๋ยยูเรียก็คือ46 00ถ้าปุ๋ย ก็น้อยแอมโมเนียม ซัลเฟตก็เป็น21 00ทีนี้เราพูดถึงว่าแหล่งของ ปุ๋ยเนี่ย ถ้าเป็นมีปุ๋ยนี่เป็น NPK เนาะ NPK เนี่ย N นี่ก็มาจากในเรื่องของ ยูเรีย แล้วก็เรื่องของ21 00เนาะ เพิ่นว่าแหล่งผลิตก็มาจากก็น้อย น้ำมันนั่นแหล่งผลิตเป็น แหล่งผลิตน้ำมันนะ ที่เป็น by-product ของน้ำมัน น้ำมันหมายถึงน้ำมันที่เราเติมรถนี่นะทีนี้ เมื่อมันเป็นผลพลอยได้จากเรื่องของธุรกิจน้ำมันเนี่ย ประเทศไหนที่มันผลิตน้ำมันก็จะมี by-product ของปุ๋ยไนโตรเจน ปุ๋ยไนโตรเจน สำหรับปุ๋ย เพราะว่าตัว P นี่ก็จะเป็นฟอสเฟต ฟอสเฟตนี่ก็คือ เราเคยเป็นแหล่งของฟอสเฟตนี่เคยเป็นปุ๋ย อย่างกับ หินภูเขาอ่ะ หินที่ไปแปลงไงอย่างก็ในเทียนแปลงปูนอ่ะ
เจ้า
มันคือเป็นแหล่งของฟอสเฟตอันนี้เอาอู้เข้าใจง่าย
อือฮึเจ้า
แต่จะมีหลายแหล่ง
เจ้า
ส่วนเรื่องของตัว P อันนี้คือว่าตัว P ตัวฟอส P2O5 นี่
ฟอสฟอรัสอ่ะ
ทีนี้ ฟอสฟอรัสตัว K นี่คือโพแทสเซียมโพแทสเซียมนี่คือ
เจ้า
มาจากเรื่องของเคยได้ยินกับหมูโพแทส
เคยเจ้า
ที่เป็นเอาเกลือลูกตังอีสานมา โพแทสนี่ก็คือเป็นโพแทสเซียม อันนี้คือ หลักๆมันในเรื่องของปุ๋ยเนาะ เราเข้าใจอีกก่อน ถ้าเราเข้าใจอีกปุ๊บเนี่ย ปุ๋ยแปลงเนี่ยภาคเกษตรนี่ปรับตัวอย่างไร เวลาเขาอู้เรื่องปุ๋ยเนี่ย มันก็คือปุ๋ย กับพืช ปุ๋ยกับพืช พืชกับดิน ปุ๋ยพืชดิน ดินนี่ก็มันจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ธาตุอาหารธาตุอาหารคือปุ๋ยนั่นแหละที่เขาอู้ที่ปุ๋ย นี่ผมอู้จะให้เข้าใจง่าย ธาตุอาหารคือปุ๋ยเนี่ยธาตุอาหาร N P K แล้วก็ N นี่ก็มาจาก ถ้าเป็นถั่วเหลืองนี่ก็โอ้บ่ต้องเติมแล้วบ่ต้องซื้อปุ๋ยปุ๋ยแป้งกับถั่วเหลืองมันสามารถที่จะตึงไนโตรเจนจากอากาศเอามาเก็บไว้ที่ฮาก ฮากมันก็เอาไปใช้ ในเรื่องของการเจริญเติบโตของมันได้ อันนี้คือ เราบอกว่าถั่วเหลืองเนี่ย สร้างปุ๋ย ขึ้นมาเองได้ข้าวโพดสร้างได้ก็ไม่ได้เพราะว่า บ่มีปมในฮากถั่ว เหลือง นี่คือพืชที่สามารถ ต้นห้อย ต้นห้อยตึงไนโตรเจนจากอากาศ ไนโตรเจนเนี่ยที่เวลาฝนตกถ้าสังเกตเวลาฝนตกเนี่ย หญ้ายังงามเนาะสังเกตเนาะ
เจ้า
ใบพืชก็งามอันนี้คือมันมีปุ๋ยไนโตรเจน
ได้ไนโตรเจน เจ้า
นะ นอกจากไนโตรเจนแล้วก็จะมี ถ้าเป็นอย่างก็ กลางแม่หม้อในถ่านหินเนี่ยนะ ก็เคยมีซัลเฟอร์เนาะ มันเป็นฝุ่นขึ้นไปนะต้นเอาน้ำพ่น ฝุ่นก็ไปจับ ต้นเขาว่าสารซัลเฟอร์ สารซัลเฟอร์แคลเซียมห้อง แมกนีเซียมพ่องร่วงลงมา อันนี้เพื่อก็เอามาเป็นทำเป็นปุ๋ยได้ส่วนหนึ่งของส่วนปุ๋ย มันจะมี P2O5 ในส่วนหนึ่ง ตัว K นี่คือมาจากไอ้นี่แหละเหมือนโพแทสที่ว่า K ในบ้านเราเนี่ยคือว่าตั้ง ทีนี้เมื่อเวลามันผสมกันนั่นนะมันก็ผสมสูตร 16 20 15 15 15 12 24 12 นะก็ผสมกันไปตามกลไกคือว่า ตามสูตรมันนะ ก็คือ อันนี้คือเรื่องของเราเข้าไปบรรจุภัณฑ์มีพรบปุ๋ย พรบปุ๋ย 2518 แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยเข้ามาก็มาทำให้การค้าได้ อันนี้คือปุ๋ยเคมี มาปุ๋ยอินทรีย์กับมาปุ๋ยอินทรีย์ก็คือก็จะมีพรบของปุ๋ยอินทรีย์นี่ประกบว่าปุ๋ยอินทรีย์นี่คือมาจาก พูดง่าย วัตถุที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็คือ ก็ต้องว่า มูลสัตว์ต่างๆมูลสัตว์สิ่งปฏิกูลต่างๆอันนี้คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ถ้าปุ๋ยชีวภาพ ชีวภาพเดี๋ยวนี้ก็คือมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็คือปุ๋ยชีวภาพที่เราเกริ่นไปแล้วคือว่าอย่างไรโซเบียม เป็นปุ๋ยชีวภาพ อย่างหนึ่ง เป็นแบคทีเรียที่ตรึงไนโตรเจนได้ เด็กก็มี PG PCR ปุ๋ยของกรมวิชาการเกษตรแล้วก็ปุ๋ย ที่เป็นน้ำมักพ่องปุ๋ย ว่าปุ๋ยน้ำมักพ่องปุ๋ย มักเติมอากาศพ่องปุ๋ยมักของพัฒนาที่ดินพ่อง โอ้หลายค่ายอันนี้ก็คือ เป็นในเรื่องของ ประท้องว่าอย่างก็ ในเรื่องของพรบปุ๋ย เรื่องของความเข้าใจเรื่องปุ๋ย ถ้าถามว่า พืชเนี่ยตะกี้เขาพูด พืชดินปุ๋ย ทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย เวลาพืชมันกินนะพืชมันมีฮาก น้อยๆขาวๆปลายฮากนั่นนะ มันกินอาหารเนี่ยมันกินเอาไปอย่างเขากินข้าวเนี่ยข้าว ปั้นข้าวหรือว่าเอาข้าวเหนียวกับ หย่อนใส่ปาก ถ้าเป็น ตักเป็นข้าวเจ้าก็ตักใส่ปาก นี่คือกินข้าว แต่พืชเนี่ยมันกินอาหารเนี่ยมันก็ใจเหมือนกับว่าตัว ปุ๋ยเคมีเนี่ย ปุ๋ยเคมีเนี่ยเคมีเนี่ยมาจาก เคมีนี่มันจะปุ๋ยนี่มาจากสองอย่างก็คือว่าปุ๋ย ก็น้อยอ่ะก็น้อยว่า
สังเคราะห์มา
อินทรีย์กับอนินทรีย์
อนินทรีย์
อินทรีย์กับอนินทรีย์อนินทรีย์นี่ก็คือปุ๋ย เคมีนี่แหละ เมื่อมันไปพืชกินเนี่ยมันจะเป็นบวกกับลบนะเทียน มันกินเป็นประจุบวกประจุลบ หากพืชมันถึงจะดูดไปใช้ได้ ถ้าสมมติว่ามันเป็นก้อนดินบ่ได้เนี่ยมันกินเข้าไปบ่ได้เพราะว่ามันแบบมีประจุบวกประจุลบในสมมติว่า เพราะฉะนั้นก็คือว่า ใน บ่ว่าจะเป็นอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยเคมีเนี่ย ธาตุอาหารที่แตกตัวไปจะเป็นบวกเป็นลบมันก็ จะเป็นในรูป NPK แล้วก็ ธาตุรองต่างๆเนี่ยพืชได้ดูดไปใช้ประโยชน์ได้ แต่ถามว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย เวลาเอาใส่ไปเนี่ย15กิโล ปุ๋ยสูตร15 15เนี่ย15กิโลต่อไร่สมมุติว่า พืชใส่ไปเนี่ยมันกินได้หมดหรอ มันบ่ได้หมด มันก็ไป สลายตัว ในธรรมชาติ ห้อง ไป สลายตัวในธรรมชาติห้องที่ โดยการอย่างแดดส่อง ความร้อนนักเกิน หรืออย่างเนี้ยเวลาเราใส่ไป15กิโลนะอาจจะได้กินสัก7กิโล หายไปหา7กิโลอันนี้สมมุติว่า ทีนี้ในเชิงของคนเขาว่า บางตัวเนี่ยบางตัวนี่คือคู่เรื่อง N นะ P บางตัวเนี่ยอย่างของศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่นะ ค่าของก้อนตัว P เนี่ย ตัว P เนี่ยในดินนี่นักขนาดไหนเสียงเทียน200ปลายก็มีเนอะ
อืมจ้ะ
200 ปลาย ppm นี่เนี่ย
มันคำไว้ให้กันอ่ะ
ถามว่ามันมีนักเนี่ยเรา เฮาบ่ต้องใส่ไปได้กะ เวลาเฮาบ่ใส่เนี่ย มันกินไปได้ มันดูดขึ้นมาใจไปได้ เพราะว่า มัน ดินในอนุภาคของดินมันถูกตรึงไว้ในดินเนี่ย มันพืชเอาไปใจไปได้มีแต่ใจไปได้มันต้องกินตัวใหม่ หรือใจได้เชียงใหม่ก็ใส่ทุกปี12 10 24 12ใส่ ตลอด นี้ปรากฏว่ามันไปถูกตรึงปุ๊บเนี่ย บางตัวเนี่ยเพิ่งก็บอกมันจะมีจุลินทรีย์ ที่ไปย่อยสลาย ฟอสเฟตนี่มันเป็น P2O5 เลยนะ P2O5 มีออกซิเจน5ตัว มันแตกตัวไปมันเท่าไหร่อะมันแยกตัวออกไปแล้วมันถึงจะใช้ประโยชน์ได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยหมายถึงว่า ถ้า ตัว P เนี่ยมันแตกตัวมันก็กอดดินมานะพืชก็ไปใช้ไปได้ ถ้ามีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งเนี่ย มันสามารถที่จะไปย่อยสลายให้มันแตกตัวสามารถที่นำไปใช้ประโยชน์ได้ ทำตัวหนึ่งพืช จะใช้ปุ๋ยได้ดี หรือบ่ดีเนี่ยก็ต้องว่า pH ของดิน pH ของดินเนี่ยมันจะอยู่ที่6 7 6 7เนี่ยพืชที่ใช้ประโยชน์โอ้ดี มีบวกมีลบแตกตัวแล้วกินได้ ใช้ประโยชน์ได้สบาย แต่ถ้าดินเป็นกรดก็คือต่ำกว่า5ว่าเป็น4เป็น5กินบ่ค่อยกินได้น้อยแต่นี่ไปกินได้10ตัวประจุบวก10ตัวนะก็กินได้สัก2-3ตัวอย่างประมาณนี้หรือว่ากินไม่ได้เลยอ่ะ ขณะเดียวกันถ้า pH 8หรือ9เนี่ยก็เหมือนกัน มันก็จะ กินบ่ค่อยได้ เพราะความเป็นกลางเนี่ย ของ pH เนี่ยความเป็นกรดเป็นด่าง กับปริมาณของ ธาตุอาหารที่มันอยู่ในดิน ธาตุอาหารที่มันอยู่ในดินมันถูกปลดปล่อย โดย เคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าปุ๋ยชีวภาพ มันก็สามารถที่จะ พืชก็ไปใช้ได้ ถ้าสังเกตง่ายๆก็คือว่าเรา จะปรับตัวอย่างไรนะ เดี๋ยวนี้เราก็ในเรียน มีใบไม้แห้งกับมักขี้งัวมักขี้ไก่เนาะในบ้านเนาะ
เจ้า เจ้า มกก็มักด้วยขี้งัวเจ้าเอาใบซักที่มันหล่นมาเนี่ยเจ้ามันแห้งมันกรอบละ
อันนี้ก็คือ มักแต่ขี้งัว ใบซักหรือว่า
เจ้า
ใบสำชาก็
ใบชำชาซ้ำง่ายใบมันน้อยมันย่อยโวยเจ้า ใส่ขี้งัวเหี่ยน้อยใส่พอดอนึ่งเหี่ยน้อยสันเร่งพอดอนึ่งกรมพัฒนาที่ดินเปิ้นฮื้อมาเนาะของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต6เปิ้นฮื้อมาเฮาก็เอามาอุ่ยเหี่ยน้อย
ใบสำชาก็ได้ แม่ ครับ
แล้วก็เอาใบไม้ใส่ขี้งัวใส่สารเร่งพอดอใส่น้ำฮดเนี่ย ถ้าจะฮื้อดีเปิ้นว่าใจน้ำหมัก อย่างก็น้ำหมักที่เฮาหมักจากปลาพ่องจาก อันผักผลไม้เอี้ยนะเจ้าถ้าเฮามีน้ำหมักนี่เฮาใส่ราดไปตัว แตนยูเรียก็ได้เอี้ยเปิ้นว่านะมันก็จะย่อยโวยเจ้าแล้วเอาอย่างเศษอย่างคลุมไว้เนาะคือมันจุ่มอึกนึกไว้เอี้ยสัก2
ครับ แม่นละ
เดือนเอาน้ำรอมันไปเรื่อยๆเอี้ยเจ้ามันก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยละ บ่ต้องกำกอบกองบ่ต้องปิ้นอย่างละเอี้ยเจ้าอย่างที่อาจารย์ในมหาวิทยาลัยแม่โจ้เพิ่นก็เอาล่ะ
แม่นละ
อย่างกับคุณลุงสุมาเตอร์คุณลุงสมานทัดเที่ยงเนาะเปิ้นว่าเอาเศษวัสดุใส่เอาขี้งัวใส่เป็นจั้นเป็นจั้น
ครับ
สารเร่งพอดอใส่แล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆอ่ะ ไปเรื่อยๆแล้วสักสูงเปียงแอวเฮาก็เจาะรูคือมันห่างกันสักเมตรเนาะ ตีกองหั้นน่ะเฮาก็เอาน้ำรอตามรูเจ้าเจ้าห้องแรงห้องเอี่ยสัก2 เดือนมันก็ย่อยแล้วเจ้ายุบลงมามันก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยหมักเนาะคือเฮาได้เอาไปใช้กันเอี่ยเจ้า เพราะนั้นเกษตรกรเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ ใบไม้นิ่มเดียวมีค่ามากเลย <laughs> บ่ต้องเผามันเป็นมลพิษนะเจ้าเพราะกรมส่งเสริมเพื่อรณรงค์แล้วเนาะ งดเผาได้5ดีเนอร์เกษตรกรเฮาอยากกรมส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่เนาะเปิ้นก็ฝากกันมารณรงค์ งดเผาได้5ดีสุขภาพดีดินดีสิ่งแวดล้อมดีรายได้ดีอย่างเงี้ยเปิ้นก็อู้ไปและที่สำคัญคือเฮาได้สิ่งแวดล้อมที่ดีปิกมา เฮาไปเพาะเห็ดก็ได้ เอาไปคลุมดินคลุมอันเก้าไม้หน้าแล้งเนี่ยมันก็รักษาความชื้นได้เนาะเวลาเฮารดน้ำไปอ่ะหรือมันก็เอาไปเป็นอย่างก็พลังงานทดแทน อย่างเราสั่งข้าวโพดเนี่ยเปิ้นเอาไปอัดเป็นพลังงานเป็นก้อนแตนอันนี้ได้อ่ะเป็นพลังงานทดแทนได้ได้หลายวิธีเจ้ามันต้องเผาเปิ้นว่าอันมันต้องเผาขี้เฟืองขี้หญ้าวัสดุเหลือใจ ปุ๋ยหมักเนี่ยก็เป็น วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนาะ
เสียง
ก็จะเป็นปุ๋ยหมักได้เจ้า
เนี่ย ครับฟังแสงเทียนโอ้นี่ กำลังนึกถึงว่า ถ้าใบไม้ที่มีอยู่เนี่ย
นี่แหละคือปุ๋ยของเฮาละ
ถ้าไปเผามันก็ได้มลพิษเนาะ
แม่นเจ้า
ถ้าสมมติแบบเผาก็ไปมัก
ใช่เจ้า
เอาไปมักแล้วก็จะได้ อากาศดี
สิ่งแวดล้อมดี
จะได้ปุ๋ย
ได้ปุ๋ย
จะได้ปุ๋ยดี
เจ้า เอาไปเพาะเห็ดก็ได้สตางค์แถม
แล้วก็จะได้ ไปเพาะเห็ดแสดงต่างแล้วก็
เจ้า
สิ่งแวดล้อมก็ดี
สุขภาพเฮาก็ดี เจ้าสิ่งแวดล้อมก็ดี
สุขภาพก็ดี
ได้ดีไปกู้อย่างเจ้าเพราะว่าอันนี้เปิ้นถึงบอกว่าใบไม้ใบหญ้าเนาะมูลสัตว์ต่างๆเอามาผสมกันก็เป็นปุ๋ยหมักจะช่วยในการบำรุงดินให้ดีขึ้นนะเจ้าอันนี้แสงแดงจะอู้ตลอดเลยคืนก่อนขึ้นรายการต่างๆนะเจ้าแต่ก่อนนี้จะเน้นขนาดแล้วช่วงหลังมาก็นึกว่าเกษตรกรให้ใจกันละเนาะประเดี๋ยวนี้ต้องปิกมาอู้ใหม่ละเจ้าใบไม้ใบหญ้ามูลสัตว์ต่างๆนำมาผสมกันก็เป็นปุ๋ยหมักจะช่วยในการบำรุงดินให้ดีขึ้น ก็พอดินมันดีเนาะรากพืชมันปุ่งโวยอ่ะพอ เฮาใส่ปุ๋ยเคมีไปแหมน้อยเนาะสมมุติว่ากูเตือเฮาเคยใส่เป็นหุ้กี้กระสอบคราวนี้เฮาก็ใส่เอามาใส่กำกำสองกำแพทเข้าไปอ่ะ
โอ้
เอามาก็ลดต้นทุนละมันพืชก็งามโครงสร้างดินก็ดีอ่ะ คือมันต้องควบคู่กันไปในการ ทำการเกษตรเนาะเพราะว่าเราฟังนักวิชาการเพิ่นถึงว่าหรอก เพราะนั้นมันต้องเผานะเจ้าใบไม้กู้ยางใบปะลำไยเนาะใบบะม่วงใบ เศษเฟืองอย่างต่างๆพอเปิ้นปั่นอย่างเสร็จเขาก็เอามามัดมัดเป็นฟ่อนเอาไปเลี้ยงงัว งัวถ่ายออกมาเขาก็เอามาใส่ในโต้ง <laughs> ใส่อันพอเข้ามันงามมาแล้วเขาก็ใหญ่มาแล้วเขาก็แพทปุ๋ยเคมีเห็นน้อยมันก็อยู่ได้เจ้าอย่างป้องงาอะเอางัวไปเลี้ยงในโต้งเนี่ยสักเดือนให้มันขี้มันเหี่ยวอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็จากนั้นก็ปรับปรุงดินไถดินไถกลบเอาน้ำเข้าเนาะ แล้วก็ปลูกข้าว พอมันใหญ่มันน้อยก็ค่อยแพทเคมีไปแหมน้อยอ่ะเจ้าโครงสร้างดินดีข้าวเพื่อก็จะงามนะลดต้นทุนตัวอ่ะเจ้า
แสงเทียน อู้เรื่องเงี้ยว เอางัวไปปล่อยเนาะ
เจ้าเอาควายไปนอน
นอกจากได้ขี้แล้วก็จะได้เงี้ยวมันเนาะ
เจ้าแล้วมันก็กินหญ้าตัวเนาะมันต้องเสี่ยงสตางค์
เออ
ไปอัน
แล้วก็มันก็
กล้าไปตัดหญ้า
ถ่าย มันก็อยู่ที่เดิมเนาะ
เจ้า
แล้วก็เป็น มักไปในตัวเนาะ
เจ้า แล้ว
มักไปในตัวนั่นก็คือ ได้ทั้งยูเรียจาก ต้นห้อยชีงัวสีควายเนาะ
เจ้า
แล้วก็ได้ปุ๋ยนี่ก็ได้เพราะว่า ได้ปรับโครงสร้างมันก็คือ ปรับเรื่องของโครงสร้างดินที่มันด้องเนี่ยมันก็มาด้องแล้วเนาะ
แม่นดินมันบ่แข็งละมันบุบบับบุบบับละ
เมื่อ มัน แข็ง
เจ้าว่าไงเปิ้นว่าอัน
หากพืช หากพืชมันก็ หากพืชมันก็เจริญเติบโตได้ดีเนาะ
เจ้า
หากพืชแตงกับบ่เข้าเพราะดินมันด้องไปละ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวเฮาบ่ได้ปรับปรุงบำรุงดินเนาะเฮาใส่กับปุ๋ยเคมีอย่างเดียวอะเจ้าแต่ตอนนี้
อันนี้ ก็เป็นสิ่งที่
เฮามาใจควบคู่กันไปกับหมู่ใบไม้ใบหญ้าหมู่เนี่ยที่เฮามักเฮาใส่เข้าไปเนาะไถกลบลงดินรวมถึงปุ๋ยอย่างก็ปุ๋ยพืชสดอะ พืชตระกูลถั่ว ปุ๋ยปอเทืองสโนเงี้ยเจ้าพอมันออกดอกแม่นก็เจ้าพอเปิ้นก็ไถกลบลงดินเอาน้ำเข้าใส่อย่างแม่ครูปทุมอะดร.ปทุมสุริยาเปิ้นยะยะก่อนฝนจะมาเอ๊ะนะเปิ้นก็เอาเมล็ดปอเทืองไปออกหว่านในแปลงนาเปิ้นละพอมันออกดอกมาเปิ้นก็เอารถไถละไถตึ๊ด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 ซบกบลงดินเอาน้ำเข้าให้มันแช่ไว้สักเกินเดือนเนาะ ประมาณมิถุนา เนี่ยประมาณช่วงฝนมามันก็จะย่อยสลายหมดละเปิ้นก็พร้อมที่จะปลูกเนี่ยนาเตื้อต่อไปอ่ะเจ้าเพราะฉะนั้นต้นทุนการผลิตเปิ้นจะถูกเจ้ามาสูง
ครับ ได้ยินครับ
เจ้าพอเจ้ามันต้องควบคู่กันไปเนาะเกษตรกรก็ต้องปรับตัวเจ้า
อ๋อ ก็ สิ่งที่เสียงเทียนอู้เข้าในหัวข้อในเรื่องของภาวะปุ๋ยแปลงนะครับสมมติว่าถ้าเรา ปลูกพืชปลูกไม้ในสวนในบ้านนะถ้าเราสามารถที่จะเอาเศษวัสดุต่างๆแยกเอามา หมักมาทำก็ให้เป็น ใช้ประโยชน์จากคนเฮาว่าวัสดุท้องถิ่นเนาะแล้วก็แปลมาเป็น
เจ้า
ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมัก มันก็สามารถที่จะ เราแทนที่จะซื้อปุ๋ย กระสอบเราซื้อกิโลเพาะเนาะ มันก็สามารถที่จะ
<laughs> เจ้า อาจจะซื้อเตื้อเกยใจนักเขาก็ลดลงมาได้อะเจ้า
ลดต้นทุน ลดลงไปได้อันนี้ก็เป็นการที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่าย ในการซื้อปุ๋ยแล้วก็
เจ้า
พืชเราก็ยังงามเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็น
แม่น
วิธีการที่เราจะต้อง ปรับตัวในสภาวะ ที่ปุ๋ยมีราคาสูงขึ้น
เจ้า
อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เรามาเล่าสู่กันฟังเพื่อที่จะให้ ใบไม้ช่วงนี้ก็อย่างก็ใบสำชานักอะ
เก็บไว้เลยเจ้า
แล้วก็เอาเก็บใส่
ทุกใบ ทุกชนิด
ถุงพลาสติกไว้ มันก็สามารถที่จะ เอามา เป็นปุ๋ย
เจ้า
ให้กับต้นไม้ ให้กับ พืชเราที่เราปลูกในกระถางในดิน ในไร่ในสวนได้ตลอดเวลาเนาะเห็นเนาะครับผมครับ
เจ้าเจ้า ถ้าจะให้ดีก็ไปปรึกษาหมอดินใกล้บ้านก็ได้นะเจ้าเปิ้นจึงมีสารเร่งพอดอนึ่งทำปุ๋ยหมักเนาะแห้งจากใบไม้ แล้วก็พอด2นี่ทำน้ำหมักจากชีวภาพเนาะจากอันการหมักปลาเศษอันสัตว์ต่างๆนะเจ้าหรือไม่ก็ผักผลไม้อย่างที่มันอวบน้ำพอด3ก็ไปแก้ปัญหาเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าอย่าง มันจะมีหรอพอด6พอด7พอด7ก็หมักสมุนไพรครับไล่แมลงเนี่ยพอด6ก็หมักเศษอาหารที่เรากินเนี่ยมันก็เอาไป ย่อยพวกไขมันต่างๆเนี่ยเนาะน้ำหมักที่ได้เราก็ไปใช้ในเรื่องของการเกษตรได้เป็นฮอร์โมนต่างๆเนี่ยเจ้าปรึกษากรมพัฒนาที่ดินก็ได้นะเจ้าหมอดินอาสาใกล้บ้านวันนี้เวลาเราก็เสี่ยงเห็นละเผื่อท่านฟังใครได้เชื้อพันธุ์ถั่วเหลืองราคาของหลวงก็ติดต่อที่ศูนย์วิจัยพืชให้เชียงใหม่โทรศัพท์ก็053 498 537 053 498 537นะเจ้าแล้วก็ติดต่อท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนก็โทรศัพท์081 950 4785 081 950 4785นะเจ้าวันนี้ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมบทความเกษตรต่างอากาศวันนี้ได้คำตอบกันไปวิกฤตปุ๋ยแปลงภาคเกษตรเราจะปรับตัวจะได้ก็ได้คำตอบกันละกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้อดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชให้เชียงใหม่คณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ข้าเจ้าแสงเทียนยำทรัพย์พร้อมทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนปะกันได้วันอาทิตย์หน้าตอนเที่ยงเกิงบทความเกษตรทางอากาศยินดีเจ้านักที่ติดตามวันนี้สวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนเจ้า
ครับสวัสดีครับ